สวัสดีค่ะ นักขายมือโปรบทที่ 21 ทุกคนต้อนรับผมเมื่อผมทำสิ่งนี้ ตอนที่ผมเป็นหนุ่ม ผมมีข้อเสียที่แย่มากๆ ที่อาจจะทำให้ผมล้มเหลวในชีวิตก็ได้ หากผมไม่พบวิธีที่จะแก้ไขมันในทันท่วงที ผมมีใบหน้าบูดบึ้ง อารมณ์เสียแบบที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยในชีวิต ผมมีภาพถ่ายในอดีตเป็นหลักฐานยืนยัน แต่ที่เป็นเช่นนั้นเพราะผมมีเหตุผล พ่อผมเสียตั้งแต่ผมยังเป็นเด็ก ทิ้งแม่และลูกๆอีก5คนไว้เบื้องหลัง โดยไม่มีหลักประกันอะไรเลย แม่ต้องรับจ้างซักผ้าและเย็บผ้าเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หาเสื้อผ้าให้เราใส่ และให้พวกเราได้เรียนหนังสือ นั่นเป็นยุคทองช่วงปี 90 แต่สำหรับเราแล้วมันไม่มีอะไรที่จะเรียกว่ายุคทองได้เลย บ้านหลังเล็กๆของเราหนาวเหน็บ ไม่มีซอกไหนในบ้านที่มีความอบอุ่น นอกจากในครัว เราไม่มีแม้กระทั่งพรมปูพื้น โรคระบาดในเด็กแพร่ระบาดไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นโรคฝีดาษ ไข้อีดำอีแดง ไข้ไทฟอยด์ ท้องร่วง ดูเหมือนพวกเราคนใดคนหนึ่งจะต้องเจ็บป่วยด้วยโรคเหล่านี้ตลอดเวลา เราถูกหลอกหลอนด้วยความเจ็บป่วย ความหิวโหย ความจนและความตาย แม่ต้องสูญเสียลูกไปถึง3คนจากลูกทั้งหมด5คนในช่วงโรคระบาดนั้น คุณคงเห็นแล้วกระมังว่าพวกเราไม่ค่อยมีเรื่องให้ยิ้มมากนัก จริงๆแล้ว พวกเรากลัวที่จะต้องยิ้มหรือทำท่าทีมีความสุขด้วยซ้ำ ไม่นานหลังจากผมเริ่มเข้าสู่งานขาย ผมก็พบว่าใบหน้าที่บึ้งตึงอมทุกข์ตลอดเวลานำผลเพียงอย่างเดียวมาให้ผมโดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ คือ ลูกค้าไม่ต้อนรับและความล้มเหลว ผมใช้เวลาไม่นานในการตระหนักว่าต้องเอาชนะข้อเสียฉกาจฉกรรจ์นี้ให้ได้ ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายที่จะเปลี่ยนแปลงความวิตกกังวลบนใบหน้าที่ได้มาจากความทุกข์เข็ญในวัยเด็ก นั่นหมายถึงผมจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยสิ้นเชิง และนี่คือวิธีการที่ผมพยายามทำ และมันเริ่มส่งผลแทบจะทันทีกับครอบครัว สังคม และงานของผม ทุกๆเช้าในเวลาระหว่างการอาบน้ำ ขัดสีฉวีวรรณ 15 นาที ผมตัดสินใจจะสร้างรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าตลอดช่วง 15 นาทีนั้น แต่ไม่นานผมก็พบว่าเพียงแค่รอยยิ้มที่ไม่จริงใจ รอยยิ้มที่เสแสร้งเพื่อการหารายได้ใส่กระเป๋านั้นไม่เพียงพอ มันต้องเป็นรอยยิ้มที่จริงใจ ซื่อสัตย์ที่เกิดจากเบื้องลึกของจิตใจ มันถึงจะแสดงออกถึงความสุขอันแท้จริงจากภายในได้ มันไม่ง่ายเลยในช่วงแรก ผมพบว่าความสงสัย ความกลัว และความกังวลได้ผุดขึ้นมาในห้วงความคิดของผม ภายในช่วงเวลา 15 นาที ครั้งแล้วครั้งเล่าผลเป็นอย่างไรนะหรือ หน้าตาของผมดูบูดบึ้งเหมือนเดิม รอยยิ้มและความกังวลไม่สามารถประสานเข้าด้วยกันได้ ดังนั้นผมจึงบังคับตัวเองให้ยิ้มอีก นำความร่าเริงและการมองโลกในแง่ดีกลับมาอยู่ในห้วงความคิด ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ประสบการณ์นี้จะไปสนับสนุนทฤษฎีของศาสตราจารย์วิลเลียม เจมส์ นักปราชญ์และครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขากล่าวไว้ว่าดูเหมือนว่าการกระทำเป็นผลมาจากความรู้สึก แต่แท้ที่จริงแล้วการกระทำและความรู้สึกย่อมดำเนินไปพร้อมกัน การควบคุมการกระทำซึ่งกำหนดได้ตามใจปรารถนาย่อมเป็นการควบคุมอารมณ์โดยทางอ้อมไปพร้อมๆกัน เรามาดูกันว่า การเริ่มต้นฝึกฝนการยิ้มช่วยผมในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ก่อนจะเดินเข้าออฟฟิศลูกค้า ผมจะหยุดสักครู่และคิดถึงเรื่องดีๆที่ผมได้รับ สร้างรอยยิ้มจริงใจบนใบหน้า แล้วจึงเดินเข้าไปในออฟฟิศของลูกค้า และก็คงไม่ยากนักที่จะเรียกรอยยิ้มนั้นกลับคืนมา น้อยครั้งที่ผมเรียกรอยยิ้มแบบเก่าคืนมาบนใบหน้าไม่ได้หลังจากได้มีโอกาสพบคนในออฟฟิศ เมื่อเลขานุการเดินเข้าไปในห้องเจ้านายและเรียกผม ผมแน่ใจว่าหล่อนส่งยิ้มตอบผมตั้งแต่อยู่นอกห้องแล้ว แล้วผมก็ได้เข้าพบเจ้านายของหล่อนพร้อมกับรอยยิ้มจริงใจที่ฉาบอยู่ใบหน้าของผม พร้อมกับกล่าวคำทักทายว่าอรุณสวัสดิ์ครับ แต่สมมติว่าถ้าสีหน้าของผมบึ้งตึงอย่างกับไปกินรังแตนมาจากที่ไหน คุณรู้ไหมว่าปฏิกิริยาของหล่อนจะเป็นอย่างไร อากัปกิริยาของเธออาจบอกเป็นนัยยะให้เจ้านายของหล่อนรู้สึกได้ก็ได้ว่าเขาไม่ควรจะเสียเวลากับผมเลย ผมรู้สึกว่ามันเป็นการสร้างความยินดีให้กับผู้คนเมื่อผมเดินผ่านพวกเขาบนท้องถนน แล้วยิ้มอย่างจริงใจพร้อมกับคำทักทายง่ายๆ เช่น คุณโทมัส มันจะทำให้เขารู้สึกดีกว่าปกติที่เขามักจะได้ยินคำทักทายอยู่บ่อยๆว่า สวัสดี สบายดีหรือ ถ้าคุณสนิทกับเขาพอลองทักทายเขาด้วยการเรียกชื่ออย่างบิลพร้อมกับรอยยิ้มที่เบิกบานบนใบหน้า คุณเคยสังเกตไหมว่านักขายที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงใจและกระตือรือร้นมักเป็นพวกที่ทำยอดขายได้สูงลิ่ว บ่อยครั้งที่พวกเขาทำลายสถิติ บริษัทที่ได้ให้บริการด้านโทรศัพท์ ได้พิสูจน์เรื่องนี้โดยทำการทดสอบเสียงที่มาพร้อมกับรอยยิ้มแห่งชัยชนะ ลองหยิบหูโทรศัพท์ของคุณขึ้นมา เริ่มต้นการสนทนาของคุณด้วยรอยยิ้มสิ รู้สึกถึงความแตกต่างไหม มันต้องเป็นความคิดที่ดีแน่หากจะมีใครสักคนประดิษฐ์โทรศัพท์ที่ติดกระจกเงาไว้เราจะได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ผมเคยขอให้ผู้ฟังของผมนับพันๆคนทั่วประเทศปฏิญาณตนว่าจะยิ้มให้ได้ตลอดระยะเวลา 30 วัน ให้พวกเขายิ้มอย่างเดียว มีความสุขให้กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่พวกเขาพบเห็น ผู้ฟัง 75% ของผมยกมือขึ้นตอบตกลง ผลตอบแทนที่พวกเขาได้คืออะไร ผมลอกข้อความจากจดหมายฉบับหนึ่งที่ส่งมาจากเมืองน็อกซ์วิลล์ รัฐเทนเนสซีไว้ ซึ่งชายคนหนึ่งเขียนมาถึงผม ผมและภรรยาเพิ่งตกลงใจว่าเราจะแยกทางกัน ผมคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของเธอ แต่ภายในเวลาไม่กี่วันที่ผมลองยิ้มอย่างที่คุณว่าความสุขก็กลับคืนสู่บ้านของผมอีกครั้ง และนั่นก็ทำให้ผมตระหนักถึงเหตุผลที่ผมต้องสูญเสียธุรกิจของผมไป นั่นเป็นเพราะว่าทัศนคติที่ไม่ดีของผม เมื่อสิ้นสุดวันทำงาน ผมจึงมักจะระบายอารมณ์ใส่ภรรยาและลูกๆจริงๆ แล้วมันเป็นความผิดของผมทั้งหมด ไม่ใช่ความผิดของภรรยาผมแม้แต่น้อย ผมเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่โดยสิ้นเชิง ผมมีความสุขมากขึ้น เพราะผมทำให้คนอื่นมีความสุข เดี๋ยวนี้ทุกคนต้อนรับผมด้วยรอยยิ้ม และแน่นอนธุรกิจของผมก็ดีไปด้วย ชายผู้นี้ตื่นเต้นกับผลที่เขาได้รับจากการยิ้ม เขาเฝ้าเขียนจดหมายถึงผมเป็นเวลาหลายปีเพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เขาได้รับจากรอยยิ้ม โดโรธี ดิกส์ เคยกล่าวไว้ว่า ไม่มีอาวุธใดในคลังแสงของผู้หญิงที่จะเข้าถึงจิตใจผู้ชายได้ดีเท่ารอยยิ้มของพวกเธอ น่าเสียดายที่ผู้หญิงจำนวนมากไม่เห็นความสำคัญของรอยยิ้มว่ามีคุณค่าหรือเป็นเพียงหน้าที่ เพราะไม่มีคุณสมบัติอื่นใดที่จะทำให้ชีวิตสมรสดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีความสุขเท่ากับรอยยิ้ม ไม่มีผู้ชายคนใดที่จะไม่เร่งรีบกลับบ้านของตัวเองเมื่อถึงเวลากลางคืน ถ้าเขารู้ว่ามีรอยยิ้มของภรรยาที่สว่างไสวดุจแสงทองของตะวันรอคอยเขาอยู่ ผมรู้ว่ามันอาจจะดูเหลือเชื่อไปสักหน่อยที่พวกเขาจะสามารถสร้างความสุขได้จากรอยยิ้ม ผมขอให้คุณลองทำดูแค่ 30 วัน มอบรอยยิ้มที่ดีที่สุดที่คุณเคยยิ้มมาในชีวิตให้กับทุกชีวิตที่มีจิตวิญญาณและความรู้สึก แม้แต่ภรรยาและลูกๆของคุณเอง แล้วลองสังเกตดูซิว่าคุณดูดีและรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมมากแค่ไหน มันเป็นวิธีหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดเพื่อขจัดความกังวลใจและเริ่มต้นการใช้ชีวิตใหม่ เมื่อผมเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ ผมก็พบว่าผมได้รับการต้อนรับมากยิ่งขึ้นในทุกหนทุกแห่งที่ผมไป แล้วก็จบบทที่ 21 ไว้ในคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าบทที่ 22 นะคะ วิธีจำชื่อและใบหน้าคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ